สวัสดีครับคุณครูดา <S 2> <S 2> สวัสดีค่ะอาจารย์วิลาศสิ่งแรกสุดที่คุณครูดาอยากจะรู้ในวิชานี้คงจะเป็นการเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคมอารมณ์และจะริยธรรมนั้นจริงๆแล้วคืออะไรเรามาเริ่มเรียนรู้นิยามหรือความหมายของการเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคมอารมณ์และจะริยธรรมกันก่อนเลยการเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรมคือการทำความเข้าใจและนำไปปฏิบัติของแนวคิดและวิธีการพัฒนาทักษะและเจตติด,ด้านสังคมอารมณ์และจริยธรรมพูดง่ายๆคือให้เข้าใจวิธีการพัฒนาทักษะและเจตคติด,ด้านสังคมอารมณ์และจริยธรรมแล้วนำไปปฏิบัติอาจารย์คะ เด็กตัวเล็กๆจะเข้าใจวิธีการพัฒนาทักษะและเจตคติด้านสังคมอารมณ์และจริยธรรมหรือคะเป็นคำถามที่ดีมากครับคุณครูดาเด็กตัวเล็กคงไม่เข้าใจทั้งหมดแต่สามารถเรียนรู้โดยการซึมซับและเรียนแบบได้เหมือนกับที่เรียนภาษาค่ะอ,อาจารย์แล้วทักษะและเจตคติด้านสังคมอารมณ์และจริยธรรมที่เด็กควรเรียนรู้มีอะไรบ้างคะ ขอยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมนะครับจะได้เข้าใจง่ายทักษะและเจตคติด้านสังคมที่เด็กอายุต่ำกว่า3ปีควรเรียนรู้และพัฒนาได้แก่การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะโดยการพูดหรือโดยการใช้ภาษากายการสร้างเพื่อนและรักษาวิตรภาพการร่วมมือกับผู้อื่นทั้งกับผู้ใหญ่และกับเพื่อนเพื่อนเอนเนการฟังอย่างกระตือรือร้นการมีมารยาทและความสุภาพการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆและ การใช้การบอกเป็นนเพื่อแทนคําพูดเช่นโดยการใช้ภาษากายในวิชานี้เราจะเรียนรู้วิธีการสอนและการฝึกเด็กให้มีทักษะและเจตคติตามที่กล่าวมาส่วนทางด้านอารมณ์ได้แก่การควบคุมปฏิกิริยาที่มีต่ออารมณ์เช่นความหงุดหงิดหรือความตื่นเต้นการสงบสติอารมณ์หลังจากบางสิ่งที่น่าตื่นเต้นหรือที่ทําให้ไม่สบายใจเกิดขึ้นการเท่งความสนใจไปที่สิ่งที่ตัวเองกําลังทําหรือเล่นอยู่ การกลับมาเพ่งความสนใจไปที่สิ่งที่ตัวเองกำลังทำหรือเล่นอยู่อีกครั้งหลังจากถูกรบกวนการควบคุมอารมณ์ตนเองเมื่อถูกกระตุ้นการเรียนรู้พฤติกรรมที่ช่วยให้เข้ากับคนอื่นได้ด้านจริยธรรมนั้นครูดาอาจจะมีข้อสงสัยว่าจริยธรรมของเด็กอายุต่ำกว่า3ปีนั้นคืออะไรและจะสอนกันได้หรือผมขออธิบายว่าจริยธรรมในที่นี้หมายถึงแนวทางของการประพฤติ เพราะจริยะคือความประพฤติและทําคือหลักปฏิบัติแนวทางของการประพฤติที่สามารถสอนให้เด็กเล็กๆได้แก่การให้เด็กรู้จักแบ่งปันกันเช่นแบ่งการเล่นของเล่นช่วยเหลือกันเช่นที่ช่วยน้องส่งรองเท้าปรอบโยนกันเช่นเมื่อเห็นว่าเพื่อนหรือน้องเศร้าช่วยปกป้องกันเช่นเมื่อเห็นน้องจะเดินไปที่ที่มีมดแดงไม่แบ่งแยกรวมตุกคนไม่มีการกีดกัน จริยธรรมหมายถึงแนวทางการประพฤติ4-5อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาก็น่าจะสอนและฝึกให้เด็กประพฤติได้ตอนแรกหนูคิดว่าจริยธรรมหมายถึงคุณธรรมคุณงามความดีซึ่งค่อนข้างจะเป็นนามธรรมและจะสอนเด็กเล็กได้ยากใช่ครับเด็กเล็กคงไม่เข้าใจอะไรที่เป็นนามธรรมที่จริงถ้าเด็กประพฤติ5อย่างที่ยกมาก็อาจพูดได้ว่าเด็กมีคุณงามความดี ตอนนี้ครูดาคงพอเข้าใจแล้วนะครับว่าการเรียนรู้ด้านสังคมอารมณ์และจริยธรรมคืออะไรคำถามต่อไปที่ครูดาอยากจะถามคงจะเป็นทำไมต้องสอนการเรียนรู้ด้านสังคมอารมณ์และจริยธรรมให้เด็กด้วยคำตอบคือการเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคมอารมณ์และจริยธรรมเป็นพื้นฐานที่นำไปสู่สุขภาวะทางจิตและร่างกายรวมทั้งความสำเร็จในการเรียนการทำงาน และการใช้ชีวิตในครอบครัวและสังคมเป็นเหมือนเสาเข็มของอนาคตของเด็กเลยนะคะใช่ครับและนอกจากเด็กแล้วการเรียนรู้และพัฒนาการด้านสังคมอารมณ์และจริยธรรมยังเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่ผู้ปกครองครูผู้ดูแลสถานพัฒนาเด็กปฐมใบโรงเรียนครอบครัวและชุมชนด้วยขอบคุณคะ่ะอาจารย์